ชงเสร็จแล้วนะคะคราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องดื่มแล้วนะคะรอสักครู่นะคะเพราะว่าพี่เป็นคนที่ไม่ชอบกินกาแฟอะไรที่มันร้อนๆรอให้มันอุ่นๆก่อนนะคะแล้วก็ กระดก หวานมันฉันคือเธอ ตัวเนี้ยช่วยให้กาแฟคุณนะคะรู้สึกแบบ อะไรคะความเข้มข้นรู้สึก ถึงความอร่อยของกาแฟเลยนะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย กินกาแฟอร่อยแบบนี้เหรอ มีโปรนะคะ1ถุงแบบนี้น้ำหนัก120นะคะ แต่ชงได้นานมากนี่พี่น่าจะ10 วันแล้วมั้ง <laughs> นะคะยังไม่หมดเลยแล้วก็บอกได้เลยนะคะว่าคุณจะได้โปรแบบเด็ดๆมาก10ถุง 2,590 จัดส่งฟรีแถมแก้วให้คุณอีก นะจ๊ะ จะเอา1หรือเอา10หรือเอา3หรือเอา5เลือกเอาเลยจ้า อร่อย จะส่งฟรีนะคะ ใครที่ยังแบบไม่กล้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ซื้อไป1พอ590 บาทจัดส่งฟรีแล้วคุณจะกลับมาซื้อ10แน่นอน1,000,000%การันตี มันอร่อยอ่ะ ปกติเรากินกาแฟเราก็จะไม่หวานมันถูกไหมฮะเพราะเรากลัวอ้วนแต่ตอนนี้จัดไปค่ะ ยิ่งมันยิ่งหอมนะคะ อร่อยจริง ร้อน อร่อย อร่อยมาก แต่ร้อน เนี่ยถึงไม่ชอบกิน ร้อนๆ อร่อยจ้ะ ลืมบอกไปอย่างพอกินสักพักนะคะเหือเริ่มแตกมาเล่นกรรมฐานจริงๆพอนั่งอยู่เฉยๆมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวะเนี่ย <laughs> นะคะไม่ต้องตกใจ เขาทำงาน แล้วพี่ซัดที2ช้อนนะคะจะมีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ย มันเหมือนเผาผลาญจริงๆนะคะ เรามารอดูนะคะว่ากินไป10ถุงน้ำหนักจะลงกี่กิโลนะคะ เพราะพี่ตั้งใจกินให้แบบสุดๆติ่งกระดิ่งหินเลยนะคะจัดไปค่ะLD โคโค่นะคะอร่อยโคตรโคตร